รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการเตรียมหารือกับฟุตบอร์ดค่ะแก้ปัญหาเรื่องน้ำและต้นทุนการผลิตทางการเกษตรช่วยเหลือเกษตรกรจันทบุรีและภาคตะวันออกในระยะยาวค่ะ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางไปยังสหกรณ์การเกษตรเขาคิชฌกูฏจำกัดอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีค่ะซึ่งเป็นต้นแบบสหกรณ์ส่งออกทุเรียนไปยังตลาดจีนเพื่อดูขั้นตอนและคุณภาพของทุเรียนส่งออกการบรรจุกล่องก่อนเยี่ยมชมการตรวจสอบน้ำหนักแห้งหรือการวัดเปอร์เซ็นต์แป้งของเนื้อทุเรียนโดยมีอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรจังหวัดจันทบุรีนะคะได้ร่วมสาธิตการตรวจสอบน้ำหนักแห้งในเนื้อทุเรียนว่ามีน้ำหนักแห้งเท่าไหร่จึงจะพร้อมเก็บเกี่ยวพร้อมกันนี้นายชัยศักดิ์ลินเกลื่อนผู้อำนวยการสำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตรกรมวิชาการเกษตรก็ยังพาเยี่ยมชมการตรวจสอบทุเรียนในกล่องส่งออกและตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้ล็อกตู้คอนเทนเนอร์เพื่อยืนยันว่าทุเรียนในตู้ผ่านการตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนส่งออกไปยังปลายทางท่านร้อยเอกธรรมนัสเปิดเผยค่ะบอกว่าจังหวัดจันทบุรีส่งออกทุเรียนไปยังประเทศเพื่อนบ้านประมาณ 92% ของปีนี้หากคิดเป็นมูลค่าการส่งออกมีมากถึง 130,000 ล้านบาทยืนยันว่าปัญหาที่ได้รับจากการลงพื้นที่วันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องน้ำเพื่อการเกษตร ปัญหาต้นทุนการผลิตก็จะมีการนำเข้าหารือกับคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้หรือว่าฟรุตบอร์ดนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและภาคตะวันออกระยะยาวต่อไปค่ะ
ของการส่งออกนะครับไปประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเราส่งออกประมาณ 92% ในเรื่องของทุเรียนปีนี้ซึ่งเราคาดว่ามูลค่าที่เราส่งออกเฉพาะในส่วนจังหวัดจันทบุรีประมาณ 130,000 ล้านนะครับซึ่งเป็นมูลค่าสูงนะครับพอสมควร ถามว่ามาตรการณเวลานี้เนี่ยปัญหาพี่น้องเกษตรกรที่เจอณเวลานี้คือปัญหาอะไรคือปัญหาการขาดแคลนน้ำ นะครับในสวนนะครับแล้วก็น้ำอุปโภคบริโภคซึ่งวันนี้นะครับเรามีการประชุมหน่วยงานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับซึ่งขณะนี้กำลังประชุมอยู่แก้ปัญหานะครับในระยะเร่งด่วนยังไงส่วนระยะยาวในการสร้างนะครับอ่างเก็บน้ำต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปหารือกันแล้วติดขัดตรงไหนโดยเฉพาะยิ่งการขอใช้พื้นที่นะครับเรื่องสำคัญเราก็จะต้องมีการขับเคลื่อนแบบบูรณาการกันนะครับปัญหาเร่งด่วนและเรื่องน้ำ เรื่องน้ำเรื่องใหญ่เรื่องที่สองเรื่องต้นทุนในการผลิตค่าปุ๋ยค่ายานะครับต่างๆซึ่งเดี๋ยว ในวันจันทร์นี้ครับช่วงบ่าย 2 โมงจะมีการประชุมคณะกรรมการ ฟู้ดบอร์ดนะครับซึ่งมีผมเป็นประธานก็จะหามาตรการการแก้ไขช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดในภาคตะวันออกทั้งหมด
หลังจากนั้นได้เดินทางไปยังบริษัทลิฟิลเฟสฟู้ดจำกัดอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีค่ะมีนายสัญชัยปุรณชัยคีรีนายกสมาคมผู้ค้าและส่งออกผลไม้ไทยคุณรัตนาปุรณชัยคีรีกรรมการผู้จัดการบริษัทลิฟิลเฟสฟู้ดจำกัดให้การต้อนรับพร้อมกับพาไปเยี่ยมชมกระบวนการคัดบรรจุทุเรียนคุณภาพเพื่อการส่งออกค่ะ โอกาสนี้ร้อยเอกธรรมนัสได้เป็นประธานในการล็อกตู้คอนเทนเนอร์ที่บรรจุทุเรียนที่ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เพื่อที่จะส่งออกไปยังประเทศปลายทาง ก่อนไปเยี่ยมชมกระบวนการคัดมังคุดคุณภาพ โดยโรงคัดบรรจุของบริษัทลิฟฟิลเฟสฟู้ดจำกัดถือว่าเป็นโรงคัดบรรจุขนาดใหญ่ค่ะ ที่มีการส่งออกมังคุดคุณภาพนะคะ มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการคัดลดระยะเวลา แต่ว่าก็ยังคงใช้แรงงานฝีมือมาช่วย เพื่อให้ผลผลิตมังคุดที่ส่งออกมีคุณภาพตรงกับความต้องการของผู้บริโภคค่ะ